ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bump Up Diet ครับ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนลดน้ำหนักนะฮะ สิ่งที่คนต้องมีก็คือจิตใจที่เข้มแข็งนะฮะ มือถือที่ใช้ในการถ่ายคลิป เราจะถ่ายคลิปอาหารที่เรากิน แล้วก็บรรยากาศของแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยทุกวันเลยฮะ ลดหรืองดมื้อเย็นไปเลยได้ก็ดีฮะ แล้วก็กินอาหารเช้าเนี่ยก่อน เจ็ดโมงเช้า และชั่งน้ำหนักอย่างสม่ำเสมอไปชมตอนที่หนึ่งกันเลยครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ผมจะ เริ่มต้นที่จะลดน้ำหนักอย่างจริงจังนะครับ เดี๋ยวจะลองทำโปรแกรมนี้นะครับ ต่อเนื่องกันทั้งหมด สาม เดือน เดี๋ยวมาดูน้ำหนักวันแรกที่น่าตกใจมากๆของผมกันดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักกัน เอาละครับ น้ำหนักวันแรกของผมชั่งออกมาแล้วอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง แม่ กินแวบเดียวแม่งขึ้นไปสักขนาดนี้เลย ที่สุดจริงๆครับ
ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่ม ของคืนวันที่หนึ่งนะครับ ที่เริ่มต้นลดน้ำหนัก วันนี้ก็ตอนเช้าก็กินขนมปังไปสี่แผ่น แล้วก็กลางวันกินข้าวแกงปกติเลย มีช็อกโกแลตเย็นแก้วหนึ่ง แล้วก็ ตอนเย็นเนี่ยก็กินเอ่อ เอ่อปลาเบนโตะนะฮะ แล้วก็แค่นี้ครับวันนี้น่าจะ รวมๆน่าจะอยู่ประมาณสัก พันห้าร้อย แคลอรี่ครับ วันนี้ก็ข้าวเย็นกินไม่เยอะ อ่ะ สู้ๆครับ วันที่หนึ่งผ่านไปแล้ว วันนี้เป็นไข้ด้วยแต่ว่าก็ จะจะพยายามสู้ให้เต็มที่ครับผม สวัสดีเช้าของวันที่สองครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการลดน้ำหนักของผมครับ เดี๋ยวเราไปดู น้ำหนัก ของวันที่สองตอนเช้านี้ดูกันนะครับ วันนี้ปวดหัวมากเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ เป็นไข้นะครับผม เดี๋ยวดูน้ำหนักผมกันครับ
อ่าตอนนี้น้ำหนักลดลงมาเหลือ แปดสิบสี่จุดสอง แล้วครับ โอ้ยลงมาประมาณ หนึ่งกิโลได้ หนึ่งวันนะครับ น่าแปลกมาก
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก สี่โมงสี่สิบครับ ของวันที่สองที่ผมลดน้ำหนัก ตอนนี้หิวมากครับผม แล้วก็รู้สึกเหมือนคอแห้งมากๆเลยนะครับ ก็ ต้องอดทนนะ แล้วก็พยายามผ่านในช่วง สองถึงสาม วันไปให้ได้ วันนี้ก็ตอนเช้ายังกินขนมปังสี่แผ่นเหมือนเดิมครับ แล้วก็กลางวันกินข้าวราดแกงที่เป็นผักๆนะฮะ แล้วก็มีกิน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นสแน็คเป็นถั่วไปบ้าง แล้วก็น้ำเปล่าครับ วันนี้กินแค่นี้จริงๆ สู้ๆครับ
สวัสดีเช้าวันที่สามครับ วันนี้เป็นวันที่ผมลดน้ำหนักเข้าสู่วันที่สามนะครับ ต้องบอกว่า อาการข้างเคียงวันนี้ก็คือว่าผมตื่นเช้ากว่าปกติ แล้วก็กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับครับ อาจจะเป็นด้วยความหิวแล้วก็ ด้วยความที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคย โอเค วันนี้จะลองชั่งน้ำหนักกันดูว่าน้ำหนักผมเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้เหลือ แปดสิบสามจุดศูนย์ แล้วครับ
ตอนนี้ก็หกโมงสามสิบเอ็ดนาทีฮะ วันที่สามของการลดน้ำหนัก ไม่ไหวครับ ตอนนี้หิวมาก หน้ามืดไปหมดเลยครับ เอ่อ วันนี้กินอะไรไปบ้าง วันนี้ตอนเช้ายังกินขนมปังสี่แผ่นเหมือนเดิมครับ แต่แอบจิกโมจิกินไป หนึ่งอัน แล้วก็กลางวันกิน เอ่อ มาม่า เอ่อ หมูต้มยำ เอ่อ หมูน้ำตกครับผม แล้วก็ เอ่อ กิน snack ไปนิดนึงครับ เป็น เอ่อ เอ่อ บ็อกกี้ประมาณสัก สามสี่ อันนะครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้ อ๋อ มี มีช็อกโกแลตโกโก้ เอ่อ มีโกโก้นะครับ ไม่ ไม่ ไม่หวานด้วย เอ่อ ที่พูดติดติดขัดๆเนี่ย เพราะว่าอาการผมเริ่มออกแล้ว คือมันหิวมาก แล้วมันเริ่มมึนหัว แต่ยังไงเนี่ยก็จะพยายามสู้ไปนะครับ เขาบอกว่า สามถึงห้า วันเนี่ยจะยากที่สุด ต้องผ่านไปให้ได้ครับ
สวัสดีครับ เช้าวันที่สี่นะฮะ ตอนนี้ผมก็ดีขึ้นจากอาการไข้บ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นงานเลี้ยง จบ เลเวลสิบห้าของผมนะครับ ของกินนี่ก็เต็มไปหมดเลยครับ ภาพกินเจ้าทาโร่กับเบนโตะไปอย่างละซองนะฮะ ก็ ต้องกินไปตามธรรมเนียมมาเหมือนกับว่าวันหิวมาก เดี๋ยววันนี้เรามาดูน้ำหนักหลังจากที่กินขนมไปเมื่อคืนตอนสามทุ่มกว่าๆนี่นะฮะ ชั่งน้ำหนักกันเลยดีกว่าไป แต่อยากรู้เลยว่ามันจะลดหรือจะขึ้น ถ้าเดาไว้น่าจะขึ้น เห็นไหมครับ แต่น้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสอง ไม่ลงแล้ว ขึ้นมาอีกสองขีด
เย็นวันที่สี่ครับ ของการลดน้ำหนัก วันนี้ เช้ายังกินขนมปังสี่แผ่นเหมือนเดิม แล้วก็กลางวันกินสลัดทูน่ากับข้าวปลาราดพริกนะฮะ ก็ ก็ ก็เยอะพอสมควรครับ สองจานนี้ก็น่าจะประมาณสัก แปดร้อย แคลอรี่ได้รวมทั้งตอนเช้าแล้ววันนี้ก็ได้อยู่ราว หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย แคลอรี่ต่อวันวันนี้นะฮะ ก็วันนี้อาการคือ หิวมาก เช้าก็หิวกินขนมปังไปสี่แผ่น ปกติ เก้าโมง สิบโมง มันยังไม่หิว วันนี้มันหิว กลางวันแม่งอยากกินไม่ยอมหยุด อยากรู้สึกว่าร่างกายมันต้องการแบบกินเข้าไปเยอะ น้ำหนักวันนี้ เอ่อ ไม่ลงด้วยดีดขึ้นมาอีกประมาณ สองขีด ซึ่งน่าจะเป็นภาวะที่เรียกว่าร่างกาย เอ่อ ปรับตัวในการที่จะเข้าสู่ภาวะอดอยากนั่นเอง ก็ ต้องอดทนแล้วก็อยู่กับช่วงนี้มันให้ได้ นี่คือวันที่สี่ครับ แล้ววันที่ห้า วันที่หกก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้
วันนี้เช้าวันที่ห้าแล้วครับ โอ้ ผมก็ยังเป็นหวัดอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าดีขึ้นเยอะนะครับ <sighs> วันนี้เราก็จะมาดูน้ำหนักกันว่า น้ำหนักของเช้าวันที่ห้านะครับ อยู่ที่กี่กิโลกรัมครับ เมื่อคืนก็ สลบสลายเพราะว่ากินยาไปแล้วก็นอนหลับนะครับ เมื่อคืนก็เป็นคืนที่นอนหลับสบายมากเลยครับ แปดสิบสองจุดหก เย้ น้ำหนักลดแล้วครับ